โก้วศินเคลื่อนไหวทันทีหลังช่อง7ออกแถลงการยุติสัญญา สืบเนื่องจากกระแสข่าวช่อง7สี สถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ ออกแถลงการยุติสัญญากับโก้วศินพระเอกของช่อง7ซึ่งชาวเน็ตคาดเดาว่าอาจจะเป็นเหตุผลมาจากที่โก้วศินไปออกรายการดังช่องอื่น ล่าสุดฝั่งหนุ่มโก้ก็มีความเคลื่อนไหวทันที โดยเจ้าตัวโผล่ไปกดไลค์โพสต์ประกาศในอินสตาแกรมของช่อง7ด้วยตนเองด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เช่น ถ้ามันเกี่ยวกับสัญญาที่ระบุไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เราทำผิดกฎ นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่จะต้องยุติบทบาทนักแสดงในช่องนั้น และถ้ามองในมุมที่กลับกัน ช่องก็ไม่ได้ดันสักเท่าไหร่ด้วย การที่ไม่มีสัญญามาผูกมัดหลังจากนี้ อาจจะทำให้อนาคตของโก้วศินไปได้ไกลกว่าเดิมก็ได้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ก็ถือว่าช่อง7ยังใจดี ละเมิดสัญญาก็แค่ปลด จริงๆเขาฟ้องร้องได้เลย ตกใจกับข่าวช่อง7ยกเลิกสัญญาโก้วศินมีคนเมนว่าเพราะไปออกรายการเมื่อคืน เหตุผลแค่นี้จริงๆหรอถึงโก้วศินจะโดนปลดออกจากช่องนั้น แต่ทุกคนไปฟังเพลงของเขากัน เพราะทุกเพลงเลย แรงอยู่นะเทปเมื่อคืนไปออกรายการมาวันนี้โดนยุติสัญญาซะงั้น